สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับสวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมาต่อกันในบทสัมภาษณ์นะครับจากรายการเรื่องลับมากออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีทางเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง ที่มีดอกเตอร์เสรีวงษ์มณฑาสัมภาษณ์ทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดในสารพัดดราม่าหลังเข้ามาทำคดีให้กับลุงพล คำถามถัดมามีดังนี้ครับทำไมไม่สนใจเรื่องของแหวน ทนายตั้มตอบว่าผมว่าไม่ได้เกี่ยวกับคดีและมันเจอไกลจากจุดเกิดเหตุเยอะเลย แหวนมันมาตอนไหนก็ไม่รู้แหวนใครก็ไม่รู้แต่เท่าที่ดูจากสื่อแหวนวงนี้คงไม่เกี่ยวกับลุงพล คำถามถัดมา ได้คุยกับลุงพลป้าแตนแล้วคุยกับพยานแวดล้อมแล้วข้อมูลที่ตรงกันมีไหม ทนายตั้มตอบว่ามีที่ตรงหลักๆคือลุงพลทำอะไรบ้างนี่ตรงแต่ที่ต่างกันจะเป็นเรื่องระยะเวลา คนต่างจังหวัดเขาไม่ได้ดูนาฬิกา ถ้าให้รู้เวลาแน่ชัดผมว่าไม่ต้องไปถามเวลาหรอก เก้าโมง สิบโมงผมว่าเขาจำเวลาไม่เป๊ะ ให้ไปสอบดูว่าดูรายการอะไรอยู่แล้ว เห็นลุงพล มาเช็คกับสถานีจะรู้ระยะเวลาผมว่าชัดกว่าใช้ความจำของคน ผมไม่รู้เจ้าหน้าที่เขาทำตรงนี้หรือเปล่าถ้าเขาไม่ทำก็ขออนุญาตเสนอแนะ ที่รายการนี้ที่แรกคำถามถัดมามีอะไรไหมที่ไม่ตรงกันแต่ยังไม่อยากพูด ทนายตั้มตอบว่าสำหรับ ตัวลุงพลนั้น ยังไม่เจอพิรุธอะไรที่ทำให้คิดว่าเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่หรือชาวบ้านธรรมดา ยิ่งป้าแตนยิ่งซื่อๆเลยผมเรียกสอบทีละคนลุงพลใช้เวลาสอบนานกว่าคนอื่นเพราะดีเทลเขาเยอะแต่ป้าแตนใช้เวลาครึ่งชั่วโมง จุดเกาะเกี่ยวเจอตรงไหนเจอพยานตรงไหนนี่คือไทม์ไลน์สำคัญในช่วงเวลาที่หายไปส่วนลุงพลไปสัมผัสพยานอื่นในช่วงเวลานี้บางปากยังไม่ได้คุยกันว่าจะตรงกับลุงพลไหมต้องคุยเพิ่มคำถามถัดมาที่คุยกับลุงพลมาเชื่อลุงพลกี่เปอร์เซ็นต์ทนายตั้มตอบว่าเอาเป็นว่าเปอร์เซ็นต์สูงอย่าเอาเป็นตัวเลข คำถามถัดมา เรื่องคุยกับแม่น้องชมพู่ได้คุยหรือยังทนายตั้มตอบว่าเรื่องนี้แค่พูดกับสื่อเปรยๆพอสื่อจี้มาถามผมว่าแม่น้องชมพู่จะคุยไหมถ้าเขายินดีจะคุยกับผมผมก็ยินดีจะไปคุยด้วยสื่อดันไปเขียนว่าจะเอาแม่ชมพู่เป็นพยานสำคัญในการคุยไม่ใช่เลยมันเกิดจากการถามมา ผมไม่รังเกียจคุย ถ้าเขาไม่รังเกียจผม ผมก็พร้อมคุยกับเขา คำถามถัดมา ยินดีไปถาม กับตั้งใจให้เป็นพยานต่างกันเลยนะ ทนายตั้มตอบว่า ถ้าเขายินดีคุยกับผม ผมก็จะคุยด้วย แต่จะไปแตะคดีมากน้อยเพียงไหน อยู่ที่เขาจะตอบหรือไม่ตอบ แต่เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าผมอยู่ฝั่งลุงพล แล้วพยายามไปคุยกับแม่น้องชมพู่ ฉะนั้นไม่ต้องเสนอข่าวนี้แล้วนะ ผมไม่ไปคุยดีกว่า ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ของท่านทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ เจอข่าวอมฤตทีวี ตามเกาะติดพยานที่ให้ข่าวลุงพลในเชิงลบ พยานคนนี้เป็นหญิงวัยกลางคน ไม่ใช้ชื่อจริง ดูไม่ออกเพราะกล้องเบลอภาพ แต่คนในหมู่บ้านเห็นคงจำได้ เป็นคนในหมู่บ้านกกอกชัวร์ พยานยืนยันว่าช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสี่ ชาวบ้านแบ่งเป็นสองทีม แยกเป็นหญิงเก้าและชายสิบหก เดินตามหาน้องชมพู่ที่บริเวณเชิงเขา โดยมีภาพสองภาพมาแสดงให้เห็นว่าในกลุ่มผู้ชายไม่ปรากฏภาพลุงพล ไม่ทราบว่าลุงพลหายไปไหน มาเห็นลุงพลในช่วงสี่โมงเย็น เดินเหม่อลอยไปเรื่อยๆ ช่วงบ่ายสี่โมงครึ่ง ขณะเดินบริเวณสวนยางใกล้บ้านลุงพล เห็นลุงพลอีก และเห็นมีกระสอบตกอยู่ใกล้ลุงพล จึงตะโกนถามลุงพลในกระสอบมีอะไร แต่ลุงพลไม่ได้หันมาตอบ เดินเหม่อลอยจากไป หลังจากนั้นตนจึงไปเหยียบกระสอบปรากฏมีดินหรือปุ๋ยคอก ทะเล้นออกมา จากการเสนอข่าวดังกล่าวเห็นชัดเจนว่าการชี้นำให้คนสงสัยลุงพลเกี่ยวกับการหายไป ช่วงเวลาหนึ่ง การเหม่อลอย และกระสอบปุ๋ยที่ตกอยู่ใกล้ลุงพล ดังนั้นเพื่อให้คนส่วนใหญ่หายสงสัย ทนายขอแก้ต่างให้ลุงพลดังแบบหยาบๆต่อไปนี้ หนึ่ง ลุงพลกลับจากส่งพระ ถึงบ้านประมาณบ่ายสองโมง แวะกินข้าวที่บ้าน ใครจำไม่ได้ หลังจากนั้นประมาณสองโมงครึ่ง ออกไปเดินค้นหาน้องชมพู่ โดยไม่ได้ไปกับกลุ่มไหน ดังนั้นเมื่อมีคนพบตอนสี่โมงเย็น จึงไม่น่าแปลกอะไร แสดงว่าลุงพลไปเดินค้นหาจริง สอง ภาพถ่ายที่มีการถ่ายภาพไว้ เป็นการถ่ายเล่นเพียงสองภาพ ลักษณะคนกระจายกัน เดิน แม้ไม่มีภาพของลุงพลก็ไม่แปลกเพราะกล้องไม่สามารถเก็บได้ทุกมุม ลุงพลอาจจะไม่ได้เดินร่วมกับกลุ่มนี้ อาจเดินเพียงลำพังแยกจากกลุ่มนี้ หรือเดินนอกรัศมีกล้องจึงไม่ปรากฏตัวในภาพ สาม การที่พยานเห็นลุงพลเดินเหม่อลอยตอนสี่โมงเชิงเขา และเห็นเหม่อลอยที่สวนยางใกล้บ้านตอนสี่โมงครึ่ง แม้ลุงพลจะไม่ได้ยินหรือหันมามองก่อนเดินจากไป นั่นย่อมแสดงว่าลุงพลเดินเหม่อลอยเกือบตลอดเวลาเพราะน่าจะครุ่นคิดถึงน้องชมพู่ ที่หายตัวไป สาม ถุงกระสอบดังกล่าวตามภาพเป็นถุงใส่ปุ๋ย โดยพยานเดินไปเหยียบมีปุ๋ยทะลักออกมา จึงไม่ใช่ถุงใส่น้องชมพู่อย่างแน่นอนปัจจุบันผ่านมาเกือบเก้าเดือนถุงปุ๋ยดังกล่าวก็ยังอยู่ที่เดิมตามภาพที่อมฤตได้ถ่ายไว้ ถ้าเป็นถุงใส่น้องชมพู่ทำไมจึงมีปุ๋ยทะลักออกมาแถมยังคงทิ้งไว้ที่เดิมจนถึงปัจจุบันสรุปได้ว่าความสงสัยของข่าวมันไร้สาระในเชิงรับฟังพยานหลักฐานเพื่อยืนยันว่าลุงพลเป็นผู้ต้องสงสัยแต่ยิ่งทำให้ห่างไกลจากผู้ต้องสงสัยไปทุกที นี่คือเหตุผลว่าทำไมสื่อพยายามชี้นำให้ตำรวจนั้นจับลุงพลแต่ทำไมตำรวจจึงไม่เล่นด้วยเพราะมันไม่มีเหตุผลหรือหลักฐานเพียงพอตามที่สื่อชี้นำไงครับ ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลเดินไปจิ้มไปจึงขอจบแบบห้วนๆครับ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรุงเทพมหานคร ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ท่านได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับลุงพลไว้ดังนี้ครับ หมากเกมนี้โหดกว่าที่คิด ข่าวป้าแตนเปิดบัญชีธนาคารธกส รับบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ยากไร้ แรกๆทนายก็เชื่อตาม แถมมองป้าแตนในทางลบ ต่อมาทางป้าแตน โดยการแนะนำของทนายคู่ใจได้เดินทางไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานว่าเพจรับบริจาคดังกล่าวมีผู้อื่นทำขึ้นโดยนำบัญชีของป้าแตนไปแอบอ้าง ป้าแตนไม่เคยรู้เห็นยินยอมแต่อย่างใด เพิ่งมาทราบภายหลังต่อมามีทนายดัง ออกข่าวว่าท่านอคู่ปรับ จะให้ของขวัญนางฟ้าอีกหนึ่งคดีที่ไปแจ้งความเท็จ ทนายเลยมาสนใจว่าเกิดอะไรขึ้นป้าแตนแจ้งความเท็จจริงหรือไม่ถ้าพิจารณาเผินๆงานนี้ป้าแตนเหนื่อยแน่เพราะบัญชีธนาคารเป็นของป้าแตนจริง แต่เมื่อมาดูความเป็นไปได้ คนที่ทำเพจดังกล่าว ถ้าไม่ใช่คนใกล้ตัวก็คงเป็นคนที่รู้ว่าป้าแตนมีบัญชีธนาคารนี้ จากการรับบริจาคที่ผ่านมาหรือจากการรั่วหลุดไปทางใดทางหนึ่ง และคนนั้นคงหวังดีประสงค์ร้ายทำเพจปลอมขึ้นมาแล้วเอาบัญชีธนาคารของป้าแตนใส่ไว้ เพื่อให้คนมองป้าแตนว่าหลอกลวงต้องการเงินเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของป้าแตน แต่ผลร้ายไปตกที่ลุงพลเรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว สถานการณ์ปัจจุบันลุงพลป้าแตนก็เอาตัวแทบไม่รอด โชคดีที่ทนายหลายคนออกมาปกป้อง ไม่งั้นป่านนี้อาจถูกหมายจับไปแล้วก็ได้ ดังนั้นเมื่อเจอมรสุมขนาดนี้เป็นไปได้ไงที่จะทำเรื่องโง่ๆอีก ทนายจึงฟันธงว่า คนที่คิดเกมรับบริจาคนี้คงเกลียดลุงพลมากเลย มาเล่นงานป้าแตนแทน เพื่อทำลายเครดิตลุงพล ด้วย ใครๆก็คิดว่าก่อนทำลุงพลป้าแตนคงปรึกษากันมาแน่นอน งั้น ทำรับบริจาคแทนป้าแตนเลย ให้คนรุมด่าสองผัวเมียเล่นมันสนุกดี ถ้าเป็นดังที่ทนายคิด ถ้าท่านอนั้นอ่านเจอข้อความที่ทนายเขียน อาจต้องหาข้อมูลมากกว่านี้ก่อนตัดสินใจแจ้งความ แต่คิดว่าคงไม่สนเรื่องนี้อย่างแน่นอน เพราะอาจตีกลับเข้าตัวว่าราชสีห์เอง มองข้ามไปสักเรื่องครับท่านราชสีห์ ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรุงเทพมหานคร